สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ อยู่ที่บ้านด้ายนะฮะ บ้านด้ายตำบลสิริเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ก็จะเป็นพื้นที่นะฮะ ติด ด้านหน้าตรงข้ามกับคลองน้ำสาธารณประโยชน์นะฮะ ด้านหลังติดกับลำน้ำลาวนะลูกค้านะ เป็นแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งนะฮะของจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็หน้าแปลงนะฮะ หน้าแปลงที่ดินก็เริ่มจาก เสาคอนกรีตต้นนี้นะฮะ ไปถึงเสาแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะฮะ แปลงนี้เป็นที่นายังไม่ได้ถมนะลูกค้านะ พื้นที่อยู่ที่2งาน67 ตารางวา ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะฮะ ด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายติดกับแนวรั้วนะฮะ ลึกเข้าไปอยู่ที่ 57 เมตรนะฮะ ส่วนด้านขวานะฮะ ด้านขวานี่ลึกเข้าไปอยู่ที่ 43 เมตรนะฮะ ด้านหลังกว้าง 20 เมตรนะฮะ2งาน 67 ตารางวา ก็เป็นพื้นที่ต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะฮะลูกค้า ถ้าลูกค้าจะถมให้เท่ากับ แนว ของเพื่อนบ้านนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะฮะ โดยรวมต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะฮะ ถ้าถมเท่ากับเพื่อนบ้านก็จะสูง กว่าถนนระดับประมาณ 10 เซนติเมตรนะฮะลูกค้า ด้านหน้าติดคลองน้ำสาธารณประโยชน์นะฮะ แถวนี้ก็ น้ำที่อยู่ในคลองนี่ก็ผันมาจากน้ำลาวนะลูกค้านะให้ชาวบ้านได้ใช้ทำนานะฮะฤดูนาปลัง ถือว่าน้ำดีเลยนะลูกค้านะมีวิวดอยปุยนะฮะอยู่ด้านหน้านะฮะ ก็เห็นวิวดอยปุยนะฮะ ด้านนี้นะฮะตรงไปก็จะออกบ้านหัวดอยท่าสายนะลูกค้า ต่อระยะทางเข้ามาก็ประมาณ 3.5 กิโลนะฮะเชื่อมต่อถนน 1020 นะฮะเชียงรายเทิง ถ้าไปอีกทางหนึ่งนะฮะมาเส้นนี้ก็จะออก ถ้าออกทางนี้ก็จะออกถนน 1410 นะฮะสีเวียงบ้านด้ายนะฮะ ก็ระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะฮะ ก็มีเพื่อนบ้านนะฮะลูกค้ามีเพื่อนบ้านเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคน สร้างบ้านเรือนกันเยอะละลูกค้าสองข้างฝั่งนะฮะสองข้างทางนี่ ผู้คนมาทยอยมาทำบ้านกันละ แปลงนี้นะฮะเป็นรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะลูกค้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ ด้านในด้านหลังกันนะฮะว่า หลังติดน้ำนะฮะหลังติดแม่น้ำลาว อันนี้ในส่วนของเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านถมแล้วนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้ถมนะฮะขายตามสภาพนะลูกค้านะ2งาน75 ตารางวานะฮะเจ้าของขายอยู่ที่ 750,000 บาทนะฮะ ด้านหน้าก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะลูกค้านะ หันหน้าไปทางทิศใต้ เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะฮะ ด้านหน้าแปลงก็จะไม่มีอะไรมา กีดขวางนะฮะ หน้ากว้าง 20 เมตรนะฮะหน้ากว้าง 20 เมตร ถ้าลูกค้าถมก็ถมเท่าเพื่อนบ้านเนี่ยลูกค้าก็จะประมาณ 50-60 เซนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ติดกับ ลำน้ำแม่ลาวนะลูกค้าลำน้ำแม่ลาว ช่วงนี้น้ำจะแห้งนะฮะลูกค้านะเขาผันน้ำ ไปคลองชลประทานนะฮะผันน้ำเข้าให้เกษตรกรนะฮะ น้ำก็จะแห้งเป็นจุดเป็นจุดนะฮะ ไหลแบบ เอื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวโฉนดนะลูกค้านะแนวโฉนดของแปลงนี้นะฮะ ได้ฝัง เสาปูนนะฮะ ชิดแนวหมุดไว้นะฮะเนี่ย หมุดหลักโฉนดนะ ด้านหลังก็จะเป็นลำห้วยลำคลองนะฮะ ยกคันสูงนะลูกค้า น้ำแม่ลาวนี้ไหลทั้งปีเลยนะฮะ ก็คือหน้าแล้งก็จะไหลแบบนี้แหละลูกค้า มีนิดๆนะฮะ เป็นบางจุด แนวนี้จะเป็นที่สูงเลยนะลูกค้านะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือน ขุดดินตรงนี้ลงอีกสักหน่อยก็ได้นะฮะให้เหมือนเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านก็น่าจะปรับดินตรงนี้ลงไปอีกประมาณ ปรับลงไปอีกเป็นเกือบเม็ดละมั้งลูกค้านะเนี่ย ให้เสมอกันนะ อันนี้ส่วนของเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านทำแบบขั้นบันไดนะฮะ ด้านหลังนี่ติดลำน้ำเลยนะฮะ เล่นน้ำจับปลาได้นะลูกค้านะ ทำความสะอาดดีๆนะด้านหลังนะ ทำบันไดลงไปได้นะฮะ ลงไปท่าน้ำได้นะฮะ นี่ฮะตามแนวนี่เลยนะลูกค้านะ แนวเส้นที่เราตีผังให้เลยนะฮะ หน้ากว้าง 20 เมตรนะฮะหลังก็ กว้าง 20 เมตรเหมือนกันนะฮะ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะสวยนะรูปนี้ ก็ทำเป็นขั้นบันไดนะลูกค้านะเหมือนข้างเคียงนะฮะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ปรับดินด้านหลังลงมานะฮะ แล้วก็ถมพื้นที่นะฮะ สร้างบ้านได้เลยนะฮะลูกค้านะ ก็แปลงนี้นะฮะ ก็ห่างจากตลาดสดศรีเวียงเพียง 2.5 กิโลเมตรนะลูกค้า ห่างจากอำเภอที่ว่าการอำเภอเวียงชัยก็ประมาณ 4.5 กิโลนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันนะฮะ ก็ด้านหน้าแปลงนะลูกค้านะติดถนนคอนกรีตนะฮะติดถนนคอนกรีตตลอดแนวเลยนะฮะ และฝั่งตรงข้ามก็เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะฮะ เป็นคลองน้ำขนาดประมาณ 6-8 เมตรนะฮะลูกค้าหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ได้วิวดอยปุยนะลูกค้านะอยู่ฝั่งตรงนี้ได้วิวดอยปุยนะฮะ ก็ตามไปชมพื้นที่ทางออกกันนะฮะลูกค้า นะฮะแปลงที่จะขายนะฮะแปลงนี้นะลูกค้า ก็เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะลูกค้านะที่ติดกับ ถนนสายนี้นะฮะบ้านเรือนผู้คนก็สองข้างทางก็เริ่มทยอยกันเข้ามาสร้างกันแล้วนะฮะ เป็นเขตติดต่อของบ้านด้ายนะลูกค้านะ นะฮะ สองข้างทางนะฮะ ก็จะเป็นผู้คนอาศัยอยู่กัน ไม่เปลี่ยวนะลูกค้านะไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ ด้านข้างก็จะมีบ้านผู้คนอาศัยอยู่นะฮะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปออก ถนน สีเวียงบ้านด้ายนะลูกค้านะ1410นะฮะถนนเส้นนี้ แล้วก็ เทศบาลตำบลสิริเวียงชัยนะฮะก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะลูกค้านะ เป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุมชนแล้วนะลูกค้านะ เป็นชุมชนเป็นร้านอาหารนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ